สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิตเปรมสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อน้องมาเฟียครับ อยู่ชั้นป.4/1 เลขที่ 7 วันนี้จะมาทำการการบริหารร่างกายทักษะแอโรบิก มีทั้งหมด 3 ท่านะครับ ท่าที่ 1 การเดิน Wlaking 2 ห้อง 8 จังหวะ ท่าที่ 2 สเต็ปทัช 2 ห้อง 8 จังหวะ ท่าที่ 3 ดับเบิ้ล สเต็ปทัช 2 ห้อง 8 จังหวะ ดูวิธีการปฏิบัติกันเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ขอบคุณครับ บ๊ายบาย